หลายๆท่านเองที่มีแฟนพูดโกหก หรือมีสามีมีภรรยามีคนรักที่ชอบพูดโกหกแบบนี้ ก็รู้สึกเป็นทุกข์ ทำให้การใช้ชีวิตคู่นั้นมันไม่มีความสุข การใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันก็เริ่มไม่มั่นคง เริ่มไม่ไว้ใจ อยู่แบบหวาดระแวง กลัวเขาจะหลอกลวง กลัวเขาจะโกหก สวัสดีครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่าน ที่ติดตามรับชมภูริฟิล์มChannel ครับ กลับมาพบมาพูดคุยกันในข้อคิดข้อธรรม ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าอีกเช่นเคยครับ คลิปนี้ผมเองก็จะมาแบ่งปันข้อคิดข้อธรรม ในเรื่องที่คุณผู้ชมถามมาเกี่ยวกับมีแฟนชอบพูดโกหก คนรักชอบพูดโกหก เขาจะได้รับผลกรรมอะไร และผลกรรมนั้นจะส่งผลเมื่อไหร่ เพราะว่าหลายๆท่านเองเมื่อมีคู่ชีวิต เมื่อคบหาใครสักคนหรือมีแฟนแล้วนะครับ ตอนแรกๆเขาก็เป็นคนที่พูดตามความเป็นจริง เป็นคนที่พูดอ่อนหวาน เป็นคนที่พูดแต่คำที่มีประโยชน์ พูดให้กำลังใจ แต่พออยู่นานกันไป เขาก็เริ่มพูดโกหก เริ่มพูดคำไม่จริง เริ่มหลอกลวง บางทีรู้ก็บอกไม่รู้ บางทีเห็นก็บอกไม่เห็น หรือบางทีไปทำเรื่องไม่ดี ก็โกหกว่าไม่ได้ทำ เป็นคนเริ่มพูดโกหก เป็นคนที่ตั้งใจโกหก ทั้งที่ยังอยู่ด้วยกัน ทั้งที่ยังคบกัน หรือยังใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน หลายๆท่านเองที่มีแฟนพูดโกหก หรือมีสามีมีภรรยามีคนรักที่ชอบพูดโกหกแบบนี้ ก็รู้สึกเป็นทุกข์ ทำให้การใช้ชีวิตคู่นั้นมันไม่มีความสุข การใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันก็เริ่มไม่มั่นคง เริ่มไม่ไว้ใจ อยู่แบบหวาดระแวง กลัวเขาจะหลอกลวง กลัวเขาจะโกหก แล้วเราจะทำอย่างไร เมื่อถูกคนรัก หรือคนใกล้ตัว หรือแฟนของเราเอง สามีหรือภรรยาของเราเองนั้น เป็นคนที่เริ่มโกหก เริ่มพูดคำไม่จริง พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า คนที่ชอบพูดเท็จ หรือเป็นคนที่ชอบพูดโกหก เขาจะได้รับวิบากกรรมอยู่สามอย่าง นั่นก็คือ วิบากกรรมทันควัน วิบากกรรมในเวลาต่อมา และวิบากกรรมในเวลาต่อมาอีก อันหมายความว่า ถ้าเขาพูดโกหกเรา เขาพูดเท็จ พูดคำไม่จริง เขาอาจจะได้รับกรรมทันควันเลยก็ได้ หรือถ้าเขาไม่ได้รับกรรมทันควัน เขาก็อาจจะได้รับกรรมในเวลาต่อมา ในเวลาต่อมานี้ก็อาจจะหนึ่งเดือนหนึ่งปีสิบปี หรืออาจจะชาติหน้าเมื่อตายลงไปแล้วได้อัตภาพใหม่ก็ได้ หรือวิบากกรรมนี้อาจจะส่งผลในเวลาต่อมาอีก คือในชาติต่อๆไป และวิบากกรรมจากการพูดเท็จ หรือการพูดโกหกนี้ ก็จะมีทั้งกรรมหนักและกรรมเบา ซึ่งพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ถ้าเราพูดเท็จพูดโกหกมากๆ ก็จะเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยได้ นี่คือวิบากกรรมอย่างหนัก แต่ถ้าหากไม่ถึงนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย วิบากกรรมอย่างเบาที่จะได้รับก็คือ การถูกกล่าวตู่ด้วยคำไม่จริง หรือถูกใส่ร้ายถูกใส่ความ ฉะนั้นคนที่ชอบพูดเท็จหรือพูดโกหก ถ้าเขาได้รับวิบากกรรมอย่างเบา ก็คือจะทำให้เขานั้นถูกใส่ร้ายถูกใส่ความ เพราะเขาสร้างกรรมที่จะให้ผลอย่างใด เขาก็จะเป็นผู้ที่รับผลแห่งกรรมนั้น จากการพูดเท็จ จากการพูดโกหกของเขาเอง นี่คือวิบากกรรมของคนที่ชอบพูดเท็จ หรือชอบพูดโกหก ส่วนเราเมื่ออยู่กับคนแบบนี้ อยู่กับแฟนหรืออยู่กับคนรัก อยู่กับสามี อยู่กับภรรยา ที่ชอบพูดโกหกแบบนี้ ทั้งที่เมื่อก่อนก็ไม่โกหก แต่ปัจจุบันนี้โกหกเก่งมาก เราก็ต้องกลับมาสำรวมที่ตัวเรา เหมือนอย่างที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ถ้าเขาเป็นคนที่ชอบพูดเท็จ ชอบพูดโกหก เราเองก็ทำตรงข้ามกับเขา ด้วยการไม่พูดเท็จ ด้วยการไม่พูดโกหก เราพูดแต่คำจริง เราพูดแต่คำที่อ่อนหวาน เราพูดแต่คำที่มีประโยชน์ คำพูดประกอบด้วยเมตตาจิต และถูกกาลเทศะ เราจะต้องไม่พูดเท็จแบบเขา เราจะไม่พูดโกหกเหมือนเขา เราจะต้องละเลิกให้ได้ เราจะต้องขัดเกลากิเลสของเราเอง ถึงแม้ว่าเขาจะพูดโกหกเราขนาดไหน เขาจะพูดโกหกเราอย่างไร เราจะไม่พูดแบบเขา เราจะไม่พูดเท็จ ไม่พูดโกหก เราจะสำรวมให้ได้ เราจะเป็นคนที่มีความเกื้อกูล มีเมตตาจิต จะไม่คิดอกุศล จะไม่พูดอกุศลออกไป ถึงแม้ว่าจะถูกเขาหลอก เขาพูดโกหกให้เรา เราก็อย่าไปโกรธ เราก็อย่าไปผูกเวรผูกพยาบาทต่อเขา เพราะการผูกเวรการผูกพยาบาทต่อเขา เราจะเป็นผู้รับผลแห่งกรรมนั้น เราสร้างกรรมที่จะให้ผลอย่างไร เราจะเป็นผู้ที่รับผลแห่งกรรมนั้น เราผูกเวรผูกพยาบาทเขา สิ่งที่เราจะได้ก็คือความทุกข์ ความเครียด ความไม่สบายกาย ความไม่สบายใจ จะทำให้เรานั้นใช้ชีวิตณปัจจุบันไม่มีความสุข ฉะนั้นรู้จักการให้อภัย ไม่ผูกเวรไม่ผูกพยาบาท เขาอยากจะโกหกก็เรื่องของเขา เขาสร้างกรรมที่จะให้ผลอย่างไร เขาก็จะได้รับผลแห่งกรรมนั้น เขาพูดไม่ดี เขาก็จะได้รับวิบากกรรมไม่ดี นั่นก็คือนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย หรือวิบากกรรมอย่างเบาก็คือถูกกล่าวตู่ด้วยคำไม่จริง ถูกใส่ร้าย ถูกใส่ความครับ ก็คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ที่มีคนรักที่มีแฟนหรือมีสามีมีภรรยาที่เป็นคนชอบพูดโกหก เรากลับมาสำรวมที่ตัวเราอย่างคนที่มีปัญญา ด้วยการที่เราจะพูดหรือขณะพูด อย่าไปเบียดเบียนผู้อื่น อย่าไปเบียดเบียนตัวเอง และอย่าไปเบียดเบียนทั้งสองฝ่าย เพราะถ้าเราพูดไปแล้วเบียดเบียนผู้อื่น เบียดเบียนตัวเอง เบียดเบียนทั้งสองฝ่าย มันก็จะมีทุกข์เป็นกำไร มีทุกข์เป็นวิบาก แต่ถ้าเราพูดไปแล้วไม่เบียดเบียนตัวเอง ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่เบียดเบียนทั้งสองฝ่าย ก็จะมีสุขเป็นกำไร มีสุขเป็นวิบากครับ กลับมาพบกับข้อคิดข้อธรรมตามคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน สาธุครับ